เราไม่ได้เป็นแค่สถาบันการศึกษา ที่พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและดูแลสุขภาพของปวงประชา แต่เราถูกสร้างมาเพื่อขับเคลื่อนวงการกีฬาและสุขภาพสู่ความมั่นคงและยั่งยืน ที่นี่ เราภูมิใจที่เป็นสถาบันที่เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นแห่งแรกในประเทศไทย เมื่อครั้งยังเป็นภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะศึกษาศาสตร์บางเขน ได้ขยายพื้นที่การศึกษาไปจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาโทภาคพิเศษ โดยความร่วมมือกับวิทยาลัยพลศึกษาสุพรรณบุรี มีการจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี ณ โครงการจัดตั้งวิทยาเขตกระบี่และสุพรรณบุรี ต่อมาได้ย้ายมาจัดการเรียนการสอน ณ วิทยาเขตกำแพงแสนและยกระดับเป็นคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน เป็นแหล่งองค์ความรู้คู่สถาบันมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาอย่างยาวนาน
Faculty of Sportsscience since two thousand five. Knowledge of the land.
ที่นี่ เราเติบโตจากจุดเล็กๆ เพื่ออุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่ ขยายขอบเขตการศึกษาให้ครอบคลุมทุกศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและทุกระดับการศึกษา
Journey to excellence.
ที่นี่ เราพัฒนาวงการกีฬาด้วยศาสตร์และความเชี่ยวชาญในทุกด้านที่เราเป็นเลิศ
Smart faculty and intelligent.
ที่นี่ เราคือผู้สร้างความปราดเปรื่องอย่างสง่างามในทุกด้าน สอนจากการเรียนรู้จริง
เปรียบเทียบกับ การที่ไม่ใส่น้ำตาล
ทำจริง ทดลองจริงจากเครื่องมือทันสมัยในระดับนานาชาติ สร้างเครือข่ายการวิจัยทั้งในและต่างประเทศ เราใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับการบริหารงานและจัดการองค์กรให้เป็นมืออาชีพและทันสมัย
Sustainability to happy.
ที่นี่ เรามุ่งสร้างคนให้มีคุณภาพ ให้มีสุขภาพกายและสุขภาพใจอย่างยั่งยืน
Proud to be K U.
พวกเราเหลืองอมส้มที่สว่างไสวดั่งเช่นเปลวไฟแห่งพลัง มีความสำนึกดี มุ่งมั่นสร้างสรรค์สามัคคี และมีคุณธรรม เป็นผู้นำพร้อมรับใช้สังคมด้วยความรู้ พัฒนาสุขภาพและการกีฬาของชาติไทยให้ก้าวไกลยั่งยืนตลอดกาล